เอาล่ะครับทุกคนและนี่ครับโปรโมชั่นแจก FIFA 23 ผมหามาให้แล้วนะครับ กับการสั่งซื้อเสื้อยืดเพียงเริ่มต้น หนึ่ง ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สูงสุดก็แล้วแต่ทุกคนจะซื้อเลยนะครับ หนึ่ง ตัวได้ หนึ่ง สิทธิ์รางวัล ผมจะเป็นคนจับเองเริ่มวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ก็ใครที่ขาดเสื้อยืดอยู่แล้วก็ลองติดต่อทางแบรนด์ดูมีลิงก์ใต้คลิปไลฟ์นี้อยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทางแบรนด์อินด้วยนะ ใครที่สนใจอยากลุ้น FIFA 23 ใน PlayStation นะครับ PlayStation สี่ PlayStation ห้า ตัวแพงนะครับ ติดต่อไปได้เลยทางแอดมินนะครับ จัดไป
ฟีฟ่า Coin ให้เหมือนกันครับ กับ Rich Boy นะครับ ปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็เขาก็เทรดให้ผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากเราเดี๋ยวเขาลดราคาให้นะทุกคนทักไปได้เลยครับ Line at Rich Boy นะครับบนหน้าจอเลยครับ มี address ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ
สวัสดีคนดูจาก YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยครับ วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างใหม่ FIFA อีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้จะเขียนว่า FIFA 23 Official Match Day Experience Deep Dive ชื่อยาวมาก ถามว่าอะไร Deep Dive ก็แปลว่าเจาะลึก ถูกไหม Match Day Experience ก็คือคล้ายๆกับว่า เอ่อ เป็นการโชว์เรื่องของรายละเอียดต่างๆในการเตะเกมเกมหนึ่งเนี่ย มีอัปเดตอะไรโดยหลักๆบ้างประมาณนั้น วันนี้ผมจะมาดูแล้วก็ไปพร้อมๆกันนะครับ แต่คลิปที่แล้วเนี่ยมีคนบอกว่าผมกดดูแล้วผมกดพอสไปบ่อยไปหน่อย อาจจะ
Well, a commentator always benefits from incredible production values,
เนี่ยแบบ ดูๆ แล้วพอส อาจจะ
and today we're going into what makes
ไม่ smooth เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนต้องการแบบนั้น ผมจะลองดูคลิปนี้ผมจะพูดไหลม้วนเดียวเลย ไหลม้วนเดียวเลยนะครับ มาดูซิว่าผมจะวิเคราะห์มันได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ มาครับ
Well, a commentator always benefits from incredible production values,
เริ่มมานะก็เป็นการแพนกล้องไปที่สนามนะครับ เห็น บรรยากาศของแฟนบอล
and today we're going into what makes FIFA twenty-three look and feel better than ever.
เห็นบรรยากาศของ กองเชียร์ นะครับ
Over to Shauna, our FIFA twenty-three producer, to tell us more.
นี่แหละครับ เขาก็จะมา โชว์ให้ดู
Thanks, Derek. I'm here with the development team, Fab and
ซึ่งมากับ ชูน่าเกมเมอร์เหมือน เดิมนะเป็น
where we're talking all things FIFA twenty-three.
สตรีมเมอร์ทางฝั่งผู้หญิงของต่างประเทศนะมีโชว์ ยิงให้ดูเห็นไหม
You want to tell me what's new on the pitch, around the stadium, and my favourite, scoring goals.
ซึ่งก็คือเป็นการพูดถึง
Fab, what are you most excited about?
เกี่ยวกับในสนาม รอบๆสนาม
Far,
นี่แหละนะครับมาพูดถึงในสนามกันก่อนโดยแฟบ
our biggest improvement we really looked at leveraging the power of, of the new hardware to make it look as realistic as possible.
นะครับ นี่ครับ มาดูการ มงนะ
Where we went in and we changed the length of the grass, uh, the color of the grass.
power shot หรือ low shot นะครับ
We even changed some of the dirt on the grass when it gets torn up.
สีของหญ้า นะครับ หญ้าก็มีเปลี่ยนมีปลิวเวลาเสียบเห็นไหม
You know,
พื้นมันมีปัญหา
tackle or, or slide. So we really kind of bring that, that
เข่าสไลด์ไปหรืออะไรอย่างเงี้ย สนามมันจะ
So will I be able to see Mbappe's knee in
เอฟเฟกต์เห็นไหม เอฟเฟกต์มันค้างไว้ตลอดมัน เป็นรอยที่
Absolutely, yeah.
สนามค้างไว้ตลอด
You can see him slide and leave a trail.
คุณจะเห็นรอยเข่าในสนามแล้วนะ ครับ
Is say you do that in the first half,
นะ
you'll see that trail In the second half,
ซึ่งแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นในครึ่งแรกครึ่งหลังก็ยังเป็นอยู่เห็นไหมที่เขาวงไว้ให้นะนะมีรอยเสียบมันอยู่ทางขวานะครับ
And it, it just really makes the pitch feel like a
อืม ซึ่งก็จะให้ให้เนี่ยบัปเป้ดีใจเนี่ยคุณไปดีใจเนี่ยถ้าดีใจคุณทำรอยสนามด้วยนะครับ
With the shadows and how real
อืม ต่อมาเป็นเรื่องเงา
What we've done is also look at exaggerating
ซึ่งเงาเนี่ยก็จะสร้างความละเอียดมากขึ้นเห็นไหมลูกฟุตบอลมันมีเงาด้านใต้บอลเวลายิงไปด้วย เฉดหน้าเวลาแสงมาเห็นไหม
with the playing surface, it just makes everything just
แต่เงาแบบนี้ก็ไม่เอานะครับ สนามลายตาเหลือเกิน
Absolutely amazing.
เราเงาแบบนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ปวดตานะครับ
Everything surrounding the pitch. So can you guys tell me what
บรรยากาศรอบๆสนามเห็นไหมช่างกล้องมาเซตคอมเอ้ยเซตกล้องเซตอะไรแบบนี้นะครับ เรียกว่ามี cinematic หรือที่ภาษาไทยก็คือฉากเปิดตัวดูหนังก่อนเตะเป็นฉากวอร์มร่างกายแฟนบอลมารอเข้าไปดูไปชม หรืออะไรแบบนี้นะครับ มีมุมโดรนมากขึ้นนะก็บรรยากาศผู้จัดการทีม commentary แบบคนพากย์มีเพลงมันๆ มีบรรยากาศอะไรแบบนี้เช็ดเซตงานเซตกล้องเช็ดกล้องนะเพิ่มขึ้นมาตัวประกอบเพิ่มอะไรให้มันแบบได้ feel มากขึ้นเห็นไหมมีบรรยากาศเถียงกันมีซูมเข้าไปที่หน้าผู้จัดการทีมแบบโวยวายกรรมการ
Oh wow, that sounds amazing.
อะไรแบบนี้นะครับ
So next up is our female
เจ๋งนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการพูดถึงบอลหญิง มีกรรมการหญิงเห็นไหมมีกรรมการหญิงมาแล้ว แล้วก็เป็นบอลหญิงอย่างเป็นทางการนะภาคนี้
Competitions in the game.
อ่ามีให้เตะด้วยนะกรรมการหญิงครับ
Referee crews in real life, we can actually replicate
ซึ่งปกติแล้วมันไม่มีเป็นภาคแรกที่มีเหมือนกัน
To assign both men and women referees
เห็นไหม
in some of our
อันนี้เขาให้ดูคนยกธงครับ
It's happening in real life.
คนเช็คล้ำหน้า
Game. I love
เป็นผู้หญิงด้วย
So next up is our, our new trainer. Really excited about this.
เทรนเนอร์ใหม่นะเทรนเนอร์ใหม่นี่
For new players.
อันนี้เป็นเรื่องที่ต่อไปนะครับ
Brand new tool set as well as
เขาพยายามทำให้มัน
trainer to make the
ช่วย
more intuitive, sleek, and modern.
เป็น remodel ใหม่เลยให้มันแบบสำหรับคนเพิ่งหัดเล่นแล้วอยากจะมีอะไรบอกมีว่าเรากดยิงเนี่ย ทิศทางลูกยิงเรามันจะไปตรงไหน จะจ่ายไปตรงไหนอะไรได้สวยขึ้นนะครับถ้าดีใจใหม่ปุริสิต <laughs> อืม
Well, what I can see is the crowd looks absolutely amazing.
Yeah, we've taken
มีคนบอกว่าโอ้กองเชียร์นี่ดูดีมากเลยนะ ใช่ครับ แล้วเรื่องต่อไปที่เราจะพูดเนี่ยก็คือกองเชียร์
more crowd body types.
กองเชียร์นี่เขาบอกว่าปรับ body type ให้มันมีหลากหลายมากขึ้น ถ้าดีใจมากขึ้น มีโดดมั่ง มีโบกธงมั่ง มีชูมืออะไรอย่างเงี้ย
Camera refresh.
นะครับ ต่อไปเป็น camera refresh หรือมุมกล้องเนี่ยนะ ไปเตะมุมนี่ มีซูมไปที่หน้าคนเตะมุมก่อน ซูมไปที่โกก่อน เอาบอลวาง แล้วค่อยซูมออกมา ให้มันได้ความสวยงามแบบใกล้ชิดนักเตะเราซื้อนักเตะมาเนี่ย หน้านักเตะที่เราซื้อมาเนี่ย เราจะได้เห็นนะมากขึ้นใช่ป่ะ
Cameras right on the pitch.
Where we can show off your player, as well as the action behind it,
เนี่ย ซูมไปหน่อยอ่ะ ไปทุ่มเนี่ยซูมไปที่หน้าคนทุ่ม หน่อยซูมไปที่
Really put that together to make a unique moment in the game.
หน้าคนเตะมุม หน่อย อ่ามี บรรยากาศ
Okay, we're on to my favorite part, the goals.
อะไรที่มันอินขึ้น ต่อไปเป็นเรื่องลูกยิง
What do you have for me, boys?
Scoring a goal is something that we, we always want to, to feel special for the user.
นี่ครับ ก็โอ้โหลูก
And I know the gameplay did show you a sneak peek with their power shot feature.
ยิงไกลมาโชว์บาฮลิกนี่ครับ มี มีความแรงจาก power shot จะมาโชว์ให้ดูนะครับ
In some of the replays from Power Shot now,
นี่ครับ
you'll notice that we use
ถามว่าผมจะรู้ได้ไงพี่ยิงแรงจริงเปล่านี่ครับมี
camera angles,
speed ให้ดูด้วยว่าคุณยิงแรงแค่ไหน
new augmented reality stats that actually show off really interesting information about the goal and really rewarding the user for, for scoring.
ตอนดู ภาพช้านะครับ เรียก ว่า นี่ครับ
So you might see
คือ
X G,
มีเนี่ยนี่คือภาพช้าจริงๆนะ
distance to goal,
บางคนอาจจะนึกว่าเป็น
the speed of the shot even,
กราฟิก present นะแต่ไม่ใช่นะครับ
and, and even stats when scoring the goal. So it's, it's really just a way of,
มันเป็นภาพ ช้าแบบนี้จริงๆนะครับ เนี่ย
of making it look a
โทนี่โค้ชระยะยี่สิบสามหลายิง
dynamic, compelling moment when scoring.
ความแรง speed บอลเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
Definitely won't be seeing it on my socials because I'm loud and I'm proud and I'm gonna
เห็นไหม คือทุก คนผมสามารถเล่นใน stream เนี่ยยิงเสร็จเนี่ยมานั่งดูกับทุก
Can't wait.
คนได้ว่าเฮ้ย
In addition to the new replay content, we also wanted to look at
ลูกนี้ยิง แรงดีแฮะ แรงเท่าไหร่ไกลแค่ไหน
the actual nets in FIFA.
นึกออกไหมครับ เดี๋ยวได้
What we wanted to do is actually
เดี๋ยวได้รีวิวกัน ยาวๆ
to real
ต่อไปเป็นเรื่องตะข่ายนี่
So the netting is actually now a real net,
ระบบสามมิติ ตะข่ายแบบใหม่
and you'll notice that it reacts to light, and more importantly,
เห็นไหมครับ มีสั่นซ้ายสั่นขวา
it animates realistically.
ม้วน ลูกบอลเข้าไป
So when you do have
อะไรแบบเนี้ย
a, a goal that kind of goes in and ripples the net, it just enhances that satisfaction of scoring.
นะ เอ อไม่ใช่ตะข่ายแบบดูทื่อๆเหมือนแต่ก่อนนะครับ
We also looked at
ต่อไปเป็นเสียงเวลายิง
uh, you know, additional audio effects and treatments to, to scoring a goal.
อันนี้
So we wanted to add another layer of personalization.
อันนี้
So in modes like FUT or Pro Clubs,
ผมเล่นมาใน PlayStation ห้า
career mode, create team, you'll have the
แล้ว เสียงนี่ออกมาจากจอยเลยครับ
insert special sound effects
เสียงตะข่ายไหวเนี่ย
score a goal.
ยิงยิงปั้งคนพากย์พูดเสียงดีใจในสนาม เสียงตะข่ายออกมาจากจอยอีกเสียงหนึ่ง
That level of customization and, and
เสียงมาจากหลายแบบมาก
personality to the game.
นะครับ ผมทำงานทดลองเล่นมาแล้วเนี่ย บอกเลยว่า อืม
Wait a minute, is that a horse?
อันนี้ตอนแรกพูดไม่ได้แต่ว่าเนี่ยเขามาบอกแล้วก็เลย พูดให้ฟังได้นะครับ
That's insane.
ว่า
And of course, every year we add a number of new celebrations to the game.
เออ ระบบ เสียงมันมีอะไรเพิ่มมา นะครับ ที่ ที่จะมาอธิบายฟังแล้วนี่ครับถ้า
This year is no different. So you'll notice that we added a number of new celebrations for many of your favorite star players in FIFA twenty-three.
ดีใจใหม่ ก็ ไม่มีอะไรมากสำหรับคน ชอบ ชอบแสดงดีใจนะ ก็
I'm definitely gonna be using these after scoring a few bangers.
ยิ่งใครเล่นโปรขับอะคงดีใจนะปูลิสิต signature ก็มานะครับ แล้วนี่รอยสักนะครับ เดียโกโจต้านะครับ เอาท่าดีใจฮาแลนด์ไปทำ
This has been incredible. I can't wait to play FIFA twenty-three.
ลูน่าก็บอกว่ารอ
It's been a pleasure, guys.
ไม่ไหวแล้วจะเล่นนะ ครับ
Absolutely, Shauna. Thank you so much.
Yeah, thanks so much. Can't wait for you to play the game.
นี่ครับบัปเป้ดีใจ
Cheers. Back to you guys.
ก็เป็นรอยที่สนามนะ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อย่าลืมเขาบอกว่าอย่าลืม Pre-order FIFA 23 ก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อจะได้รับลุ้นรับการ์ด Hero World Cup แน่นอนว่าบนหน้าจอเนี่ยมันโชว์ สาม คน แต่จริงๆมันมีเกลือข้างในด้วยครับ ไม่ได้มีแค่ยาย่าตูเล่ ปาร์คจีซุง แล้วก็คันวันโยหรอกนะครับ มีอีกนะครับ มีมาคิซิโอ มีเอ่อมีเกรดที่มันแบบต่ำๆอยู่ด้วยนะ แต่แหม เอามาก่อนนะ เกิดได้ยาย่า ผมว่ายาย่าเก่งแน่ แม้ว่าผมจะยังไม่เห็นพลังนะ ผมว่ามันต้องเจ๋งแน่ๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าสนใจนะครับ ซื้อเสื้อผ่านแบรนด์ INS นะครับ ก็จะสามารถมีลุ้นเหลืออีกสองอาทิตย์แล้วนะครับ อาทิตย์นี้เนี่ย เดี๋ยวผมยังไม่ได้จับรางวัลนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโพสต์แล้วก็จะถ้าใครคลิปได้ดูคลิปนี้ก็คงจะเหลืออีกสองอาทิตย์แล้วนะครับ ซื้อเสื้อมีสิทธิ์ลุ้นฟีฟ่าด้วยนะครับ ถามว่าฟีฟ่าใน PlayStation สี่ PlayStation ห้า ตัวแพงสุดแล้ว พี ซี ลุ้นได้ไหม พี ซี ก็ลุ้นได้ครับ คนที่ซื้อเสื้อแล้วจับรางวัลได้อะเขาให้เป็นเงินนะครับ ทุกคนก็ไปซื้อเกมที่ทุกคนอยากเล่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการได้ฟีฟ่าไปนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ อันนี้ผมมาดูเป็นเพื่อนทุกคนแล้ว แต่ว่ามันจะมีเรื่องอื่นอีกนะ มันจะมี Deep Dive เอ่อ แน่นอนนะครับ ซึ่งระบบต่างๆเนี่ย มันจะอยู่ในนี้ครับ มันจะอยู่ในนี้ ซึ่งทุกคนก็เข้าไปดูได้นะ เข้ามาใน YouTube เสร็จอะกดตรงเนี้ย มันก็จะยังมีให้ดูต่อได้นะครับ ซึ่งเขาก็สรุปไว้หมดแล้วนะครับ เรื่องตะข่ายสามมิติ เรื่องเอ่อ แฟนบอลแลบต่างๆ หญ้าสมจริง ก่อนเริ่มแมตช์ แฟนบอลไปทำอะไรสนามรอบๆเป็นยังไง ระบบ เอ อาร์ Replay Hypermotion สอง อันนี้เจ๋งมากๆ เพราะว่าเราจะดูได้ถึงค่าระยะยิงความแรงในการยิงดูย้อนหลังได้ว่าเรายิงกดแบบนี้ปั๊บเข้าไป ลูกเราแย่แรงพอเปล่า หรือว่ามันแรงไป หรือว่ามันทิศทางเป็นยังไงนะครับ เนื่องจากภาคหน้าเนี่ยมีการใส่เพิ่มเข้ามาทั้งการยิงแบบ knuckle ball อันนี้ไม่นับฟรีคิกนะ การยิง power shot การยิง low shot การยิงปั่นยิงไซก้อยที่ต้องกดเองเข้ามาด้วยในการที่จะดูภาพช้านั้นก็ทำให้เราได้มีเวลาเสพเกมเข้าไปได้ลึกขึ้นนั่นเองนะ เพราะว่ายิงเสร็จปกติบางทีไม่ได้ดูภาพช้า อันนี้จะมาอยากดูภาพช้าขึ้น เพราะเขาปรับแต่งภาพช้าให้มันดียิ่งขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ FIFA 23 ถ้าใครสนใจก็ตามนั้นนะครับ เราได้ทำการบอกคลิปไปแล้วด้วยว่าวิธีการซื้อถูกที่สุดใน PlayStation เป็นยังไง แล้วก็มีกิจกรรมจากทางแบรนด์เสื้ออินมาแจก FIFA ให้ด้วย ให้ทุกคนได้ลุ้นกันหลายๆช่องทางนะครับ สำหรับผมคลิปนี้ลาไปก่อน ผมก็ไปคุยเล่นกับคนดูในไลฟ์ต่อ เจอกันนะครับ